โอ้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องพันโจเฮา
โอ้
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาได้กินมาแล้วได้กินมาแล้ว
เอาจักสิตกจักไปสิตก โอ้ย
ปลาก็สิตกคนก็สิตกมาดิ
ต้มปลานิลตำบักหุ่งปิ้งปลา
มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยต้มปลานิลปิ้งปลาครับ
ลงมายืนฟังเลยอยู่
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพบกับต้นวิถีบ้านเกิดชาแนลและก็ทีมงานครับพี่น้องครับ
ปล่อย
เสียลงเสียลงจะไปนี่
บ่สิเอาไปปลูกบ่เอาไปปล่อย
มื้อนี้พากันมาหว่านแหครับพี่น้อง หมายเฮาก็จะเป็นห้วยเป็นคลองธรรมชาติครับผม อยู่ในเขตตำบลบันจันอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
หือเนาะมึงหือเนาะ
เป็นยอที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะพานออด
แม่น
หมายนี้เขาเคยมาครั้งก่อนนี่เกือบสองเดือนแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ มีข่าวดีครับผม ขอบคุณพี่คุณน้องครับตอนนี้ช่องวิถีบ้านเกิดชาแนลของเราเดินทางมาถึงมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณพี่คุณน้องครับที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ฮะ
ไหว
มาเลยใช่
เฮ้ยจะบ่ค่ายเดินอยู่กับไม้เห็นบ่ได้มีดินเลย
ตอนนี้ทีมงานเขาก็ฮือไม้ฮือยอดที่เขาเฮ็ดไว้ขึ้นก่อนครับพี่น้องครับ
แง่แก่ๆเลย
เงี้ยแล้วเนาะ
บ่เหี้ย
ทั้งฮือไม้ผ่านโจเขาก็ได้บักหอยพร้อมครับ
อยู่กับไม้อ่ะ มันบ่คืออยู่ฝังดินดิ
ปล่อยไปปล่อย
โอ้พันโจจะไปปล่อยอยู่ศาลบ่ครับ
อือ
เอาไว้ก็ได้แล้ว
ข้างหลังสิจับเด็ก
มื้อนี้น้ำตรงกลางเลิกแน่ครับพี่น้อง พานออดเขาเลยเอาแพมานำครับ
อ๋อที่โจลงทีละ
ลงกันเจ้า
แพนี่พานออดเราเฮ็ดเองครับผม เราซื้อโฟมมาประกอบเอาเองครับเฮ็ดกรอบเฮ็ดหยัง
เอาตั้งไหนลง
ฮะ แล้วกูลงลงลงตรงกลาง
แต่ว่าตอนเอาลงน้ำนี่อยากลำบากนะครับ
โอ้ยเอาบ่ได้กินมันอยู่ใช่เราเข้าดังออกเราจะถึงว่า
ลอยไปขึ้นมาง่ายๆเลยดิ
ปล่อยเด้อน่ะ
หยิบลงมาโลด
อยู่จังได๋บ่ต้องมีสมอตัว บ่มีสมอแล้วก็ลอยไปลอยมาอยู่หั่นล่ะ
ได้
เจ้าเอาสมอมานำบ่เนี่ย เออเจ้าเอาสมอมานำ
โอ้ ขอท่าขอท่าพี่น้องมือนี่
เสียกขาวมัดไว้ก็ได้หรอก
มัดจังได๋กันยามบ่บ่ทิ่มสมอยามวานมันก็ลอยไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วเนาะ ลงไปวิ่งครับ
เอาพร้อมแล้วครับพี่น้องตอนนี้ มาลุ้นกันครับผม
ใส่หินใส่หิน
แหแรกพานโจพี่น้อง
เดี๋ยว ลงไปวิ่งกัน โอ้งามงาม
เขาท่าครับเขาท่าดอกนี่ มือนี้มาสามคนครับพี่น้องเอาแข็งๆครับ แข็งๆเลยเฮ้ามือนี้ พานวัดพุ่นนะโอ้ยพี่น้อง
ปาดเฉียนเฉียนเลยใบไม้
พายเรืออยู่พุ่นนะ เห็นไหมพานโจ มีแต่ใบไม้วะ
ใบไม้
ย่านกูปิด เพราะว่าน้องเหมือนเนี่ยกูย่านกูปิด
มันอยู่นอกอยู่ในเขตเขาไม่ว่ามันบ่มันของหลวง
โอ้พานอดลุยแล้วครับพี่น้องครับ
เขาเจ้าเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
ว่านเรายังว่านคุณแม่วัด
เอออุ้ย
นี่บ่
เออ
วานเราขึ้นใกล้ๆครับผม เฮ้ยแต่เสียดาย
มัน
อ่าพี่น้องครับตอนนี้มีตะเซียนจอบแล้วครับผมมีตะบูจอบจอบครับผม
มันเอาไหม
เอาแม่เอาแม่
อุ้ยบุยหุ่นพันบ้องนะ
ป้าป้าเขาหาป้าเขาหา
เรียบร้อยดังไฟเลย
อืมดังไฟไปถาเล่นมาดอกเนี่ย
เออป้ามันไปหันหนังหนีอยู่นี่ไหม
บอกว่าจะหันไปบอกคนเอามีดดวงดวงเจ้าค่อยฟักกันเด้
ข้าตะเว่าได้เล่าจนว่าเห็นปลาบ่อนเมื่อกี้นี่
เอออยู่หั่นอยู่กระจาดน่ะนะ เป็นจีนอยู่ยะอยู่ยะจังซี่เนาะโอ้ยขนมแม่ เอ้ยจานจูบ่ขึ้นบ่งาไหมแม่
เออ
งาไม่ยังได้มีแต่ใบไม้แล้วนี่
ไอ้อยู่พ่อเหรอ
เอ้ย
เราว่างอย่าจะไว้เนาะ
เหยียบก็บ่
ใบทั้งหลายตัวยึดไต
สุดเลย
อันน้ำไม่หนียังเลิกกินแต่
โอ้เลือกแล้ว ไปยังไงวัดเดี๋ยวนี้มั้งหัน
ว่า
ไปฮอดบ่เห็นกูว่าบอกเขาเจ้า เอากัน
ตัวที่มันตื่นกูมันแลนลงมากับตัวง่ายมันนี่ตัวซ้ำกดขึ้นไปอยู่
เออ นั่นอยู่แต่ตัวบ่อนอยู่มุมกับตัวใหญ่เด้อ
งานกับตัวแลน
เราว่านแหลงอยู่จังบ่อน เห็นไหมงาคุยเลย
นี่ครับ
คือแล้วเขาบ่มาส่ง
วันมักไว้จักข้าวครับพี่น้องจักสิบยี่สิบนาทีจังลงงมครับ
คือบ่มีไอ้วัด
ว้าย
นี่นะวันบ่ถือมันเออไปแล้วไปปาด
หืม
เนี่ย
แฮโจบ่
เออ
ดังไหน
โอ้ไฟออกไอ้วัด
โอ้ก็ไปไงเดี๋ยวปะ
ปาด
ไฟออกไฟออกแหไฟบอด
ไปเถอะแม่เจ้าก็มาเถอะแม่วัด ปาดออกแล้ว
ให้ออกบ่เมื่อกี้
เออไฟออกแหไฟห้าเลย
ไงเลยล่ะไงเลยล่ะ
อ่า
อ้าวเนี่ย ไปมาตัวนี้
โอ้ยเอาตีนบ่ดี
ฮะ
เอาตีนบ่ดีวะ
ให้ออกแค่ดังไหน
เย้
ดังนี่เนาะ
เอ้า
ด่างแรกกันบ่
มันแสดงว่ามันเข้าหินแล้วแม่นบ่
เออ
เจ้าก็ยับแพ้ไหม
ปาดดู
โอ้บักเงี้ยเลยวะ
ไงขนาดนี้บักนี่
อือ โอ้ยบอกเหนือว่าตีนแหเพิ่งเลยนะ
เย้
เออ
หนูเอาคือคือเรียกกวาง
โอ้ยดีเหรอไพ่ออกไงพุ่นเนาะ
เอาอีดีนะน้องไพ่มือเลยแบบไพ่ไงดิ
โอ้ใหญ่ใหญ่บักใหญ่
อือ
มันมันแสดงว่ายังอยู่อยู่
อ่านี่ไหม
อยู่แถวนี้ละอยู่แถวนี้ละ
ข่อยเห็นยังอยู่อยู่ข่อยว่าเห็นมันบอดมันสิไปไสข่อยยังสงสัยอยู่
โอ้
ว่าพอปากโพมันใส
เอาอยู่เลยวะ
โอ้ย
ใส่ไงเนี่ยมาตัวนี้ไง
โอ้ยไฟสองจังหวะคุณเนาะ
บ้านไปเชื่อนะวัด
ฮะ
ทั้งซ้ายเจ้าพอดีทั้งขวาเจ้าน่ะ
จังหวะนี่นะมันไผ่ออกมา
โอ้ยบ่มีดอกเอิกนี่
ไผ่ออกมาซื้อเนียนบ่
เออที่นั่นละ
มาสู้ยังไงบ่เฮ้ย
ตรงกลางเลยนะ
นี่ก็สู้ตัวป่านนี้
อ๋ออยู่อยู่แถวนี้เหรอผมว่า
เออ นั่นละ
นั่นละ
โอ้ย
โอ้ยบ่เอาแหที่วานบ่เนี่ย
หลวงมาพี่แล้ว
ฮะ
มาเลย
มันหลวงมาพี่แล้วโอ้ยตึกของ
กี่ปลาขึ้นอยู่ข้างด่างกักครับพี่น้อง
แหวานเนี่ย
โอ้ยเหี้ยไหม
ไม่ขี่นะ
ร้องไปได้กับเสียง บอกโอ้ยมันก็บ่ได้กินเด้อจังซี่
ถึงวันถึงเก็บของยังไงวะ โอ้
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 ได้ต้มได้ต้ม
ตั้งไฟเนี่ย
เออเดี๋ยวสิต้มเนาะแล้วกินกันมาหลด
ปลานิ่นครับพี่น้อง พอดีได้ต้มกินเที่ยงครับ
เอาเอาเอาท่องจากเจ้าออกคู่มาในท่อง
มันกับพ่อก็เด็กปนินมา ของกูปลาปลาจังหัง
โอ้ยโอ้ยบังบัง เฮ้ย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 
เอาได้กินมาเนาะได้กินมาเนาะ
เอาจักสิตกจักไปสิตก โอ้ย
โอ้ย
ปลาก็สิตกคนก็สิตกมาดิ
โอ้ทางยาง คนคนไฟออกกัน
ทิม
เออ
เออเอาไว้เอาใส่ไว้เดี๋ยวเขาต้มนั่นต้ม
โอ้ยให้บ่เหยียบกูบ่ได้ไอ้วัด ให้บ่เหยียบ
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวต้มต้มสดน้ำเนาะ
ที่ต้ม
มื้อนี้มีแม่บ้านมานำครับ
ต้มรถ
เฮ้ยไปยังไง
ไปตัว ผมไปตลาด
ไว้ฉลาบเอาไว้รถ
ผ่านโจก็ได้ประสูตรใหญ่ครับพี่น้อง
เออไว้รถ เอาปลาอื่น มันว่าแม่ปลาต้มดอกปลาสุน
โอ้ย
เอาปลากูคือบานคักแต่ที่นี่
เบิ่งแต่มันไฟเขานั่นได้ครับ
อาบ่งเฮ็ดแล้ว
<laughs> พี่น้องพี่น้องมึงเหียผ่านออดครับผม
โอ้ย
อาด
ว้าดปลาใส่แล้วมันสิไปติด
ไปว่าอยู่มันคือไฟเขานั้นวะ
อาดปาดงาบักใหญ่
การบ้องเฮ็ดเดียวจากบ้อง
ไว้ข่อยบ่ได้อยู่ทั้งคุณเด้อเจ้าได้สองคนน่ะ
<laughs>
โยงไปเฮ็ดออกใส่แล้วแม่จัว
เอาฟังรถเอานะ ลาบลาบลาบตัวนี้ลาบ
โอ้ยปลาดุกพี่น้อง ดุกพันโจครับผม
เบิ่งเบิ่งน้ำเบิ่งในหม้อแล้วบักโจละสิมันก็มู
ส่วน
โอ
มึงในหม้อเหรอ้เจ๊
พันโจเฮามันพี่น้อง
เบิ่งในหม้อแล้วบักโจมันก็มู
โอ้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องพันโจเฮา
โอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบพี่น้อง
เอาหินน่ะ
เดี๋ยวว่าได้พี่น้อง
เอาล่ะไปสักวันเราดังนี้ว่าสักวัน
โอ้ เอาขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเสียวเสียว
มาเขาจะเอาคนเฮ็ดให้
เฮ้ยเกือบ
บดยนบ่ได้ว่า
เกือบแย่พี่น้องครับเกือบแย่
โอ้เกือบ เกือบรุดเกือบรุดมือ
บ้านโคตร
พันอดยังบละความพยายามครับพี่น้องครับ ลองหมุดหาต่อครับผม แสดงว่ามันไพ่ออกแล้วมั้งผมว่า
ไพ่ออกแล้วบ่คิดว่า
ดังบึ้มแล้วเนาะ
เออแต่ไพ่ขึ้นแห้งอยู่ดิ
เออแม่นไพ่ออกนะเพราะมันเหียที บ่สู้มากันมันมันสิเบื่อแล้ว กันมันนั่นตามคนมัน ตามตึงแล้วอันนี้
ตัวน้อยๆแม่
ในรางวัลปลอบใจอยู่ครับพี่น้องปลาดุกว่าสั้น
โอ้ยปลา ปลากระแยงเฮียลงแล้ว
<laughs> ปลาดุกปลากระแยงปลาขาวหน่อยครับ
มาขึ้นมาพี่
เด้อว่าต้มหินนะเอา
ทำบ่เว้าตัวมันบ่สั่น
หินนะ
บ่เบิ่งไว้
ผมว่ามา
เอาหวานหมักไว้เรื่อยครับพี่น้องครับ อันนี้แฮเอ็นผ้านอตครับผม
เออบ่ทันมีคนวันหรอก ต้มต้มพี่น้องต้มตัวนี้ต้ม
เอาเรื่อยพี่น้องพันโจมาแล้วครับ ปลานิ่นตัวที่สองของมือนี่
ต้มเที่ยง
ต้มกินเที่ยงเนาะเนาะเฮ้ย หางแดงปลานิลตัวงาม
บ่ต้องค้ำขึ้นอีกไล่ไม่ดีให้ยึดเอาไว้อะ
รุ่นนี้สิบ่วังสี่ห้าขีดที่ผม
แม่น
มาเอามา
นี่ล่ะเอ้ย
เสียงได้แต่
มื้อนี้น่ากินเฮาครับพี่น้องตอนเที่ยงต้มปลานิล สองโตที่ได้มาแล้วครับ
สุกแล้ว
เดี๋ยวปิ้งปลาขาวนะครับเนาะ
มันเป็นทานไม่ใช่ท้อง
หืม
ทานเป็นบ่
เป็นแล้วเนาะคุณอ่ะ
ผมว่าเป็นเป็นทานไม่ทั้งไตบางเจ้า
ตีด้วยว่าเป็นเอาน้ำดับ นึกว่าถ้ามันเป็นเอาน้ำดับมันหลดดูสิ
บ่ทานไม่อยู่ไว้ ไม่กินหมูกระทะมันเดียวเลยติดไว้ น้ำ เงียบมันก็ เงียบตัวใหญ่มันก็มี เห็นว่าเงียบตัวใหญ่มันก็
นี่
นี่ว่าแต่ ปิ้งหนึ่งพอดีเลย
ปีนี้พอดีเลย ดินเลยบัด
แต่ว่ามันม่วนมันก็เฮ็ดให้เฮาเห็น
เนาะหลายบทจะว่า
ครับพอดีโคก
เท่านี้นะ
เส้นบักฮุงโอ้หุงเหิมไหม สะอ่อน อุ้ยสีสันไหม
แซ่บเนาะ
ครับ
หอมมีบักกอกใส่ยังสิคัก
อืม โอ้ยพี่น้องเนาะกินเที่ยงมื้อนี้ครับ ต้มปลานิลปิ้งปลาขาวตำบักหุ่งครับ
ต้มปลานิลตำบักหุ่งปิ้งปลา
เอาตำหุ้งเข้าไป
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ต้มปลานิลปิ้งปลาครับ
มีทุกกษัตริย์ป่า
อืม
อ้อมป่าปิ้งปลาต้มปลา
ใช่ละตะวัด ตะวัดด้วยใส่ละ
พุ่นลบวันมากไปพุ่น
ไปเลยหู
โอ้นั่ง โอ้แซ่บ อ๋อนี่ป้องเขาน่ะเบื่อตัวคนเขา
เอาคือห่อนแท้บ้านนี่
ง่าย
ยืนกินแซ่บกว่าเนาะนั่งกินมาแซ่บปานใดผมว่า
อ๋อทางในมีน้ำกันเลยเอามา
แนวเล่าผู้หน่อย
จะมานั่ง
เขาเลยคิดว่าเราเป็นเด็กหน่อยนะ เขาเที่ยงแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้อง
ยังไงต้อง
ว่ามปลาดุก
ว่าปลาดุกข่อยเอามันเอามามันสิแกะอีกเขาบ่ให้มันแกะข่อยเอาใส่ไว้ในน้ำแข็งน้ำแข็ง
ปลาดุกก็ตึกมากแต่มื้อน่ะพุ่น ทั้งท่อไปมันตาย
หลายมันมาสิแซ่บเลยหลายเลยแซ่บมันก็บ่แซ่บเลย
คือมันนะฮะกินตะบังน้อยๆเนาะแซ่บแซ่บมันนะที่เฮาตำมันน่ะ
แต่บางคนเดียวมันจะงากันกินดี
ตำบักหุ่งถ้วยเดียวกับกับอีหยังกับย่างเนี่ยสี่หาตอนเนาะ
หลายเลยมันบ่ได้แซ่บเลยหลายอย่างมันอิ่มก่อน
มันมาติดมือกัน
ต้มปลากับพวดพ่อหมกโมกแต่ง
<laughs> พูดแต่ซ้ำบักใหญ่ต้มปลา
นี่ละยังคัก
ไปก็ ปลาตัวเดียวงัดกับกินกับตับเจียว
อืมมันเออแซ่บหลาย
นี่แหละครับก็ต่างมากินข้าวปลา
อืม
ต้องหาให้พูดกินได้ไหม
หาแม่
เออประมาณนี้
มาเด้อพูดมาได้คน
ไม่ได้ช่วยสามตัวไข่ใส่ถุงเลยเถอะ
ครับเย็นกับมือ
ประยุกต์ประกวดก็ประยุกต์บาคว้า
อย่าสิประมาณนี้ดิ
ประสูตรไง
น้ำมันกระเทือนมามามันเที่ยง
บ่มีไห้บ่มีไห้บ่มีน้ำตา เป็นเครื่องสมองน้ำตาหน่อยเดียวก็บ่มี
ไปร้านหน่อย
อืมแต่ว่าห้องนี่แหกปากห้องเอาไว้ซื่อนี่
อืม โอ้พี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับทั้งฮ้อนบัดนี้
กันอยู่น้ำยาบ่มีแอะ
โอ้กินข้าวมื้อนี้แซ่บหลายพี่น้องพุ่นน่ะตำหุ่งจานบักใหญ่ก็สิหมดครับผม
ความกินนี่แหละ
เอามื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ต่างมาหว่านแหมากินข้าวปลาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ